รับนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับท่านนายกสมาคมและก็คณะกรรมการนะครับยินดีครับ ชื่อหนึ่งที่ผมชอบสมาคมนี้ก็คือธรรมาภิบาล นะครับเพราะว่า อาจจะขอกล่าวขยายคำนี้สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าคนทั่วไปมักจะคิดว่าเรื่องของธรรมะเป็นเรื่องของศาสนา นะครับแต่สำหรับผม เรื่องของธรรมะเป็นเรื่องของกิจวัตรประจำวันซึ่งทุกคนควรจะนำมาปฏิบัติ เพื่อผลประโยชน์ของตนเองแล้วก็ผลประโยชน์ของ ส่วนรวม นะครับอันนี้ก็คือในความเห็นของผมเนี่ยปฏิบัติยังไงคือ ธรรมะ คนมักจะตีเป็นว่าเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หรือว่าเป็นคำสั่งสอนของศาสนาศาสนาส่วนใหญ่ก็สอนธรรมะ